มาจะกล่าวบทไป ถึงระเด่นลันไดอนาถา เสวยราชย์องค์เดียวเที่ยวรำพา ตามตลาดเสาชิงช้าหน้าโบสถ์พราหมณ์ อยู่ปราสาทเสาคอดยอดด้วน กำแพงแก้วแล้วล้วนด้วยเรียวหนาม มีทหารหอนเห่าเฝ้ามองยาม คอยปราบปรามประจามิตรที่คิดร้าย เที่ยวสีซอขอข้าวสารทุกบ้านช่อง เป็นเสบียงเลี้ยงท้องของถวาย ไม่มีใครชังชิงทั้งหญิงชาย ต่างฝากกายฝากตัวกลัวบารมี
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหมิวในรายวิชาประวัติวรรณคดีไทยม.4 นะคะ และที่เด็กๆ ได้ยินเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบทประพันธ์มาจากวรรณคดีเรื่องอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มาจากเรื่องระเด่นลันไดนั่นเองนะคะ บทละครเรื่องระเด่นลันไดแต่งขึ้นเพื่อล้อวรรณคดีที่มีตัวละครเอกเป็นกษัตริย์ อย่างวรรณคดีจักรจักรวงศ์วงศ์ตัวละครเอกเป็นยาจก ยาจกก็คือขอทาน แต่มีการใช้คำราชาศัพท์เหมือนที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางใหม่ในการสร้างสรรค์วรรณคดีไทย ที่แต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 นั่นเองค่ะ และในวันนี้ครูหมิวจะนำเด็กๆไปรู้จักกับวรรณคดีเรื่องระเด่นลันไดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ผู้แต่งและสมัยที่แต่งนะคะ ผู้แต่งเรื่องระเด่นลันไดก็คือพระมหามนตรีทรัพย์ ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 3 นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดมุ่งหมายและรูปแบบคำประพันธ์กันนะคะ จุดมุ่งหมายของเรื่องระเด่นลันไดแต่งขึ้นสำหรับอ่านเพื่อความบันเทิง เป็นบทละครที่มีเนื้อเรื่องสนุกสนาน เน้นความตลกขบขันของเนื้อหาเป็นหลัก จึงแต่งขึ้นสำหรับอ่านเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการแสดงละครแต่อย่างใด ถึงแม้ว่ารูปแบบคำประพันธ์จะแต่งด้วยกลอนบทละครก็ตามนะคะ กลอนบทละครก็คือคำประพันธ์ที่จะขึ้นต้นด้วยคำว่า เมื่อนั้น บัดนั้น และมาจะกล่าวบทไป เมื่อนั้นใช้กับตัวละครที่เป็นกษัตริย์ บัดนั้นใช้กับตัวละครที่เป็นสามัญชนคนทั่วไป และมาจะกล่าวบทไป ใช้สำหรับขึ้นบทใหม่นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูเนื้อเรื่องกันนะคะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า ระเด่นลันไดเที่ยวสีซอขอทานอยู่ใกล้เสาชิงช้าหน้าโบสถ์พราหมณ์ในกรุงเทพ วันหนึ่งออกเดินขอทานไปเรื่อย หมาก็เห่าไปตามทาง ฝ่ายนางประแดะเมื่อประดู่สามีออกไปเลี้ยงวัวก็จัดหาอาหารไว้รอ จนได้ยินเสียงหมาเห่าจึงออกมาดู พอเห็นระเด่นลันไดก็รู้สึกชอบใจ ฝ่ายลันไดเมื่อได้สบตากับนางประแดะก็รู้สึกชอบใจเหมือนกัน จึงสีซอเกี้ยวพาราสีนาง นางประแดะก็เขินแต่ก็ยังเล่นตัว สุดท้ายก็บอกชื่อของตัวเองและชื่อของสามีไป พร้อมทั้งไปนำข้าวและปลาสลิดที่เตรียมไว้ให้ประดู่มาแบ่งให้กับลันไดอีกด้วย จากนั้นลันไดก็ได้นัดแนะกับนางประแดะว่าคืนนี้จะแอบมาหา ให้เปิดประตูเอาไว้ แล้วก็ออกเดินขอทานต่อไป ฝ่ายประดู่เกิดลางสังหรณ์จึงรีบกลับมาบ้าน พบว่าข้าวและปลาสลิดนั้นลดลง จึงถามประแดะว่าใครมาบ้าน ประแดะไม่ยอมบอกจนประดู่โมโหและอาละวาด จึงยอมบอกว่าได้ให้ทานแก่หน่อเนื้อกษัตริย์ไป ประดู่จึงรู้ว่าเป็นลันได จึงโมโหและทำร้ายนางประแดะ และไล่นางประแดะออกจากบ้าน นางประแดะจึงเก็บข้าวของออกจากบ้าน ฝ่ายลันไดเมื่อตกดึกก็ย่องเข้าหานางประแดะ เพราะคิดว่าประดู่คงนอนเฝ้าวัวที่คอก ประดู่ที่นอนอยู่ได้ยินเสียงกุกกัก ก็คิดว่านางประแดะกลับมาจึงไม่ได้สนใจ เมื่อลันไดเข้าไปถึงเห็นคนนอนอยู่ จึงเข้าไปกอดจูบประดู่ ประดู่ตกใจโวยวาย ลันไดเมื่อรู้ว่าไม่ใช่นางประแดะจึงรีบกระโดดหนี และมาเจอประแดะที่นั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง ทั้งสองดีใจมาก ลันไดจึงชวนประแดะไปอยู่ที่บ้านของตน และทั้งสองก็ได้เสียกันค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องย่อของเรื่องระเด่นลันไดนะคะ และสุดท้ายในส่วนของคุณค่านะคะ บทละครเรื่องระเด่นลันไดมีคุณค่า2ด้านด้วยกัน 1. ด้านวรรณศิลป์ บทละครเรื่องระเด่นลันไดเป็นวรรณคดีที่มีสำนวนกลอนแต่งดี มีความไพเราะและขบขัน ใช้ถ้อยคำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ขันได้เป็นอย่างดี และสามารถรักษาอารมณ์ขันไว้ได้ตลอดทั้งเรื่อง 2. ด้านวรรณคดี บทละครเรื่องระเด่นลันไดเป็นหนังสือล้อวรรณคดีเรื่องอิเหนา และถือเป็นวรรณคดียั่วล้อเรื่องแรกของไทย ที่ถือว่าเป็นแนวความคิดใหม่ในการสร้างสรรค์วรรณคดีของไทยอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับประวัติวรรณคดีเรื่องระเด่นลันได ได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูหมิวต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ